สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI เก้าสิบ ครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยรฟท.เชิญร่วมงานเทศกาลขนหัวลุกครั้งแรกของไทย ปลุกกระแสการท่องเที่ยวแห่งศรัทธา สร้างประสบการณ์ใหม่ที่แตกต่าง ผ่านการจัดงานในรูปแบบเมืองศิลปะอาร์ตซิตี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสิริพงษ์ พฤทธิพันธ์ รองผู้ว่าการกลุ่มธุรกิจการซ่อมบำรุงรถจักรและล้อเลื่อน รฟท.และนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศ ททท.ร่วมกันเป็นประธานในการเปิดงาน ณ สวนหลวงพ่อนาคปก โรงงานมักกะสัน รฟท.เพื่อส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศ นำสู่การเดินทางท่องเที่ยวยังแหล่งต้นทางและเชื่อมโยงไปยังแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียง
สำหรับงานเทศกาลขนหัวลุกในวันนี้นะคะก็เป็นความร่วมมือนะคะในการส่งเสริมกิจกรรมในรูปแบบที่แปลกใหม่ที่สอดคล้องกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวในสมัยใหม่นี้นะคะระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยเราได้นำเสนอมุมมองนะคะในส่วนของสิ่งที่เรียกว่าเป็นความเชื่อเป็นวัฒนธรรมซึ่งจะนำมาซึ่งกิจกรรมที่จะตอบโจทย์ทางด้านของธุรกิจในส่วนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในงานเทศกาลขนหัวลุกในวันนี้นะคะเราจัดงานตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีกิจกรรมที่ที่เรียกว่าเป็นสายเก้าสายซึ่งแต่ละสายเนี่ยก็จะเป็นสายที่แต่ละคนก็จะชื่นชอบและแต่ละคนเนี่ยเราก็อยากที่จะสร้างตำนานให้มันเป็นความทรงจำที่ดีก่อให้เกิดการเดินทางและอย่างหนึ่งนะคะตัวนี้เนี่ยในส่วนของเส้นทางศรัทธานำทางเส้นทางนำเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ในส่วนของการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมนะคะสายบูชา ภูมิภาคทั้งห้าภูมิภาคเนี่ยได้เริ่มเปิดเส้นทางในการส่งเสริมการขายที่เอาในเรื่องของความเชื่อและศรัทธาเข้ามามีการส่งเสริมเส้นทางที่เรียกว่าเป็นการสายมูซึ่งตรงนี้ก็ได้รับความความนิยมจากทางด้านของกลุ่มพฤติกรรมนักท่องเที่ยวกลุ่มคนรุ่นใหม่และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ยังมีในเรื่องของสายเพลินสายย่อสายอาสาและในส่วนของสายกินตัวนี้เองเนี่ยเราก็จะเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของ gastronomy tourism ซึ่งในส่วนของสายกินนี้เองนะคะก็มีกิมมิคในการที่ใช้ทั้งมิชลินสตาร์แล้วก็ในส่วนของอาหารท้องถิ่นอาหารพื้นถิ่นที่เป็นที่นิยมนะคะ สำหรับในมาตรการการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงสาธารณสุขกรมอนามัยกรมส่งเสริมกรมสนับสนุนบริการสุขภาพแล้วก็กรมควบคุมโรคในการใช้ตรามาตรฐาน Amazing Safety and Health Administration บริหารการ ในส่วนของการบริหารจัดการเรามีการดำเนินการภายใต้การดูแลของกระทรวงสาธารณสุขนะคะและในส่วนของเขตราชเทวีเองเราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะคะในส่วนของสารวัตรเขตมักกะสันเราก็ได้รับความร่วมมือในการจัดงานและเราคิดว่าในการจัดงาน เทศกาลขนหัวลุกนี้หรือว่า Thailand Goosebump Festival ซึ่งถือว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกเนี่ยน่าจะได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก เพราะจากการที่เราได้มีการมอนิเตอร์ผ่านออนไลน์นะคะ ก็ทราบว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ short haul ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลนะคะฮ่องกงหรืออีกหลายที่เนี่ยมีความต้องการในการที่จะอยากเข้ามาชมในส่วนของกิจกรรมนี้ เพราะว่าเขามีความเชื่อเขามีเส้นทางมีความศรัทธาในส่วนของ เส้นทางศรัทธาหรือวัดต่างๆที่มีความมีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความน่าสนใจในการที่จะไปผนวกกับแหล่งท่องเที่ยวค่ะ ในส่วนการคาดหวังนะคะในส่วนการคาดหวังของภาคธุรกิจเนี่ย ตอนนี้นะคะในส่วนของ สี่ เดือนแรก ภาคการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยนะคะ เราโดนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโอไมครอนก็ทำให้จำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวในช่วง สาม เดือนแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้า แต่โชคดีนะคะในส่วนของเดือนเมษายนซึ่งเราจัดงานเทศกาลสงกรานต์งานเทศกาลสงกรานต์เนี่ยผ่านไปได้ด้วยดี เราไม่ได้มี new cluster ใหม่และในประกอบกับในส่วนของเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยตัวเลขที่เราเห็นเด่นชัดในส่วนของเดือนที่สี่และเดือนที่ห้าเนี่ย มันกระโดดแล้วมันก็กระโดดไปในส่วนของ จังหวัดที่มีเส้นทางสายศรัทธาอันนี้มีความชัดเจนอย่างมากมันก็เลยเป็นที่มาที่เราจัดงานในครั้งนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยการจัดงานในครั้งนี้เนี่ย เราเชื่อมั่นว่านะคะในส่วนส่วนของ หก เดือนสุดท้ายที่เราจะต้องไปตอบโจทย์นักท่องเที่ยวที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านคนครั้งนำรายได้เข้ามาเนี่ย หกแสนห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทเนี่ยน่าจะเป็นไปตามเป้า เพราะเรามีการกระจาย เรื่องของเส้นทางศรัทธาแล้วก็ในเรื่องของการบูรณาการเส้นทางอื่นๆเข้าไปด้วย สิ่งนี้นะคะททท.มั่นใจค่ะว่าผู้ประกอบการในภาคในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวความอยู่รอดในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวประกอบกับความอยากท่องเที่ยวของคนไทยในในในประเทศไทยน่าจะทำให้เป้าหมายที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
อย่างนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าโรงงานมักกะสันเนี่ยมันร้อยสิบสองปีแล้วนะครับก็ก็คนส่วนใหญ่ไม่เคยเข้ามาเลยนะฮะเนื่องจากทางรองกลางก็นั่งมองจากทททมาตลอดนะครับทีนี้เราก็มองว่าเออมันมีสิ่งดีๆเช่นบอกแล้วเป็นมรดกทางสถาปัตยกรรมนะเป็นมรดกทางอุตสาหกรรมจริงๆแล้วเรามีโรงกระสวนซึ่งรองกลางชอบมากเหมือนเข้าไปเนี่ยเป็นร้อยกว่าปีเลยเป็นอุปกรณ์อะไหล่ของไอ้พวกโมต่างๆนะแบบเข้าไปเป็นไม้อย่างดีเลยเพราะฉะนั้นนอกจากนั้นอ่ะยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บอกแล้วหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็มีพระนาคปกมามีอาคารร้อยปีซึ่งตรงเนี้ยเพิ่งบูรณะใหม่เสร็จนะด้านหน้าเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องทางเอ่อทางรถไฟมีรถจักรไอ้น้ำโบราณให้ชมนะมีรถอื่นอีกเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น แหล่งองค์ความรู้เกี่ยวกับระบบรางดั้งเดิมครั้งแรกของประเทศไทยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าท่านมาท่านก็จะได้เรียนรู้หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับผม
ขอขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เราจะมี Mode of Transportation เพิ่มเติมก็คือในส่วนของการเดินทางท่องเที่ยวโดยรถไฟ เพราะตอนนี้ได้รับความนิยม เราเริ่มมีการนำร่องนะคะในการเปิดเส้นทางโดยใช้กระบวนรถไฟสายพิเศษเพื่อการท่องเที่ยว เดินทางแบบลักษณะที่เป็น workation มีการจัดนำเที่ยว มีการจัดห้องประชุมในรถไฟ โดยได้มีการเริ่มดำเนินการไปเมื่อประมาณสักสองเดือนที่แล้ว ร่วมกับทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อสร้างความมั่นใจว่ารถไฟเดินทางท่องเที่ยวได้ เดินทางใช้เป็นในลักษณะของการจัดประชุมได้ แล้วก็มีความปลอดภัยที่สูงสุดสำหรับในเรื่องของการเฝ้าระวังการการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะค่ะค่ะ งานเทศกาลขนหัวลุกนะคะ เราจะจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ อยากให้มานะคะ ใจกลางเมืองเลยนะคะ ก็คือที่มักกะสันการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ เราเริ่มจัดตั้งแต่วันที่เอ่อตั้งแต่ สามโมงเย็นนะคะ จนถึงประมาณสัก สี่ทุ่มนะคะ อยากให้ทุกๆคนได้มามาบอกต่อพวก content creator เนี่ยตอนนี้นะคะ เห็นเลยนะคะว่าหลายๆคนมาพร้อมกล้อง เมื่อมาแล้วประทับใจตรงส่วนไหน หรืออยากที่จะกระจายความสุขนี้ไปให้ให้เพื่อนๆพี่น้องทั่วทั้งโลกได้เห็น ก็ให้ถ่ายรูปแล้วก็แฮชแท็กกันนะคะ เทศกาลขนหัวลุกหรือ Thailand Goosebump Festival สองพันยี่สิบสอง ค่ะ